ศูนย์วิทยุเมืองนครนายกได้รับแจ้งเหตุจากประชาชนขอความช่วยเหลือ มีน้ำป่ากำลังไหลเข้าบ้าน ซึ่งภายในบ้านมีหญิงชรานอนติดเตียงอยู่ด้วย ศูนย์วิทยุเมืองนครนายกจึงได้ประสานศูนย์วิทยุสว่างอริยะจุดเมืองนครนายก พร้อมประสานสายตรวจรถจักรยานยนต์จุดท่าช้าง ไปยังที่ได้รับแจ้งเหตุ เป็นบ้านไม้สองชั้นเลขที่ สิบสี่ หมู่ที่ สาม ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนครนายก ซึ่งน้ำกำลังไหลเข้าบ้าน พบกับนายธวัชชัยคงกระพันธ์อายุ หกสิบห้า ปี และนางบุญเลี้ยงคงกระพันธ์อายุ หกสิบสี่ ปี สองสามีภรรยาได้ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ และได้พาเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยนำตัวคุณแม่เหนียงคงกระพันธ์อายุ แปดสิบห้า ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง นอนอยู่ที่ชั้นล่าง ซึ่งมีน้ำป่าไหลเข้าไปในบ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยสว่างอริยะ จึงได้รีบนำตัวคุณแม่เหนียงคงกระพันธ์นอนเปลสนามเดินลุยน้ำออกมา ส่งที่บ้านของลูกชายที่อยู่ใกล้กัน
พี่ อ่าผู้ป่วยติดเตียงนี่เป็นเป็นอะไรนะ
ซึ่งเป็นพื้นที่สูง
เอ่อของพี่เนี่ยเป็นสะใภ้เนี่ยแล้วลูก
จากการให้สัมภาษณ์ของนางบุญเลี้ยง
อ๋อ
ลูกสาว
อ๋อ
คงกระพันธ์ซึ่งเป็นลูกสะใภ้ได้เล่า
คุณครูคนนั้นก็ลูกชายค่ะ
อ๋อ
ว่า
ลูกชาย
เขาป่วยมานานยัง
บ้านที่คุณแม่เหนียงคงกระพันธ์ได้พักอาศัยอยู่กับลูกสาว
นานแล้วก็ติดเตียงมาตั้ง
ส่วนตนเองนั้นเป็นลูกสะใภ้
สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
อ๋อแล้วน้ำน้ำท่วมเนี่ยบ่อยไหมฮะที่ที่นี่
ได้พักอยู่อีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นที่สูง
ที่ที่นี่เนี่ยค่ะเพิ่งมีปีนี้ค่ะท่วม
และตนเองเห็นน้ำกำลังไหลหลากเข้าท่วมบ้านของคุณแม่
อืม
ทุกทีทุกทีก็จะไม่ถึง
จึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจประสานหน่วยกู้ภัยสว่างอริยะนครนายกเข้ามาช่วยเหลือนำตัวคุณแม่เหนียงออกมาจากบ้านได้ และกู้ภัยยังช่วยขนของเครื่องใช้ต่างๆนำออกมา จึงขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยสว่างอริยะนครนายกทุกท่านที่เข้ามาช่วยเหลือดังกล่าว